พี่น้อง มื้อนี้สิเสนอเมนูอ่อมซดพี่น้อง เอิ้นเลาว่าอ่อมซด ซื้อไก่มาแต่ตลาดแม่น้อยพี่น้องโตหนึ่ง มาเฮ็ดสิแกงไก่พี่น้อง แต่เป็นอ่อม อ่อม เฮ็ดแบบคืออ่อมแต่ว่าจะซดน้ำหลายหลายมันสิได้ซดพี่น้อง ใส่บักต้นพี่น้อง ใส่บักโตน ตำเครื่องแล้วแล้วก็คนคนคนพี่น้อง คั่วให้มันแห้งแห้งพี่น้อง ต่อไปก็เอาบักโตนลงพี่น้อง เติมน้ำจักหน่อย เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแรงแล้ว ของขาดบ่ได้พี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดก คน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 ลงไปพี่น้อง ความนัวความนัว เดือดคักคักแล้วพี่น้อง
ไม่ทำเลยอะ
ใส่ผักลงไปพี่น้อง ผักอีตู่ต้นหอมพี่น้อง คนคนพี่น้องคน ไฟร้อนร้อนเดือดเดือดแล้วก็ปิดเตาแก๊สได้พี่น้อง ตักใส่ถ้วยมากินพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า ตาแซ่บบ่จ้า อ่อมซดข้อย อ่อมซดข้อยพี่น้อง